สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ จัดหนักจัดเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์และระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินขนาดยาวมากในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินและกองทัพอิสราเอลปลิดชีพผู้นำอาวุโสของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนสำคัญได้อีกแล้วไปเกิดใหม่เรียบร้อยและน่าเศร้าคำสารภาพของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ข่มขืนผู้หญิงอิสราเอลในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ฟังแล้วสงสารเธอมากและไม่สมควรให้อภัยคนเหล่านี้อย่างยิ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับยังคงถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยการยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์และอาวุธหนักต่างๆนะครับของกองทัพอิสราเอลที่มีโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งตลอดมานะครับฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่โจมตีรุนแรงมากๆจริงๆนะครับเมื่อกองทัพอิสราเอลนั้นได้มีกองกำลังภาคพื้นดินและหน่วยข่าวกรองอิสราเอลทั้งหน่วยอัมมาและหน่วยซินเบตนะครับได้ระบุพิกัดตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ตึกสูงในฉนวนกาซาจากนั้นหน่วยข่าวกรองและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลก็ได้ระบุชี้พิกัดเหล่านั้นให้กับกองทัพอากาศของกองทัพอิสราเอลนะครับและกองทัพอากาศอิสราเอลก็ได้ส่งเครื่องบินรบเทพทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า ยิงระเบิดเจแดมยิงจากเครื่องบินรบเทพนะครับจากท้องฟ้าใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตุ้มซัดตุ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่กองทัพอากาศอิสราเอลยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์หล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆสักขนาดนั้นไม่น่ารอดแน่นอนนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้กล่าวไว้ว่ากองทหารของกองพลทหารที่ปฏิบัติการในฉนวนกาซาที่อยู่ตอนกลางนะครับได้ทำลายเครื่องยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายเครื่องนะครับที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสด้วยที่กำลังมุ่งเป้าจะโจมตีประเทศอิสราเอลนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ถึงของฝันก็ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีก่อนนะครับจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีและช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับทหารอาหารยังได้สังหารมือปืนฮามาสจำนวนมากรวมถึงการเรียกการโจมตีทางอากาศของกองทัพอากาศอิสราเอลด้วยโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตึมซัดตึมไม่เหลือเลยนะครับและกองทัพอากาศอิสราเอลได้โจมตีสิ่งที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้กิจกรรมเพื่อการก่อการร้ายในเขตนูเซรัตใจกลางเมืองฉนวนกาซาและการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยังคงดำเนินการต่อไป ที่โรงพยาบาลชิฟาในเมืองฉนวนกาซานะครับ เช่นเดียวกับเมืองอันกาลาลาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาและย่านอันอามันของเขตคานยูนิสนะครับ ซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองทหารอิสราเอลได้สังหารเจ้าหน้าที่ฮามาสและยึดอาวุธฮามาสได้จำนวนมากรวมถึงทำลายสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอีกด้วยนะครับ และท่ามกลางการปฏิบัติการดังกล่าวนั้นกองทัพอากาศอิสราเอลก็ได้โจมตีสถานที่หลายสิบแห่งนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่สนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลที่กำลังเคลื่อนที่ยังพื้นดินนะครับ เพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่ภาคพื้นดินนะครับ และเป็นสถานที่ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ที่ตั้งที่ดีกว่านะครับทำให้ต้องเรียกการโจมตีทางอากาศของกองทัพอากาศอิสราเอลแบบนี้จะทำให้สามารถทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ไปในที่สุดนะครับ ดับเกินดับสยองไปเกิดใหม่รายงานตัวพระพาล่อหรือโยวานต่อไป จากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ และเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินขนาดยาวมากนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่สร้างเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินขนาดยาวถึง สองจุดห้า กิโลเมตรเลยนะครับไม่รู้ว่าขุดไปได้ยังไงนะพี่น้อง สองจุดห้า กิโลเมตรใต้ดินไม่ขุดได้ง่ายๆเลยนะครับ ที่ขุดไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ขุดไว้เพื่อใช้การก่อการร้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำให้กองทัพอิสราเอลได้ตามมาล่าตามมาหากลุ่มก่อการร้ายฮามาสและตรงไหนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสกองทัพอิสราเอลก็จะใช้อาวุธนะครับถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับ โดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินฮามาสที่มีความยาวมากถึง สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างฉนวนกาซาทางตอนเหนือและตอนใต้นะครับ โดยนายพลดาเนียลฮาการีโฆษกของกองทัพอิสราเอลได้แถลงการไว้ว่าได้มีการใช้ระเบิดมากกว่า สามสิบ ตันในการทำลายและรื้อถอนอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสดังกล่าวนะครับ งานนี้อุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ถูกทำลายอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจุดไหนที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสขุดรูอุโมงค์ใต้ดินไว้ก็จะมีระเบิดหรืออาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลตามไปถล่มแบบนี้ซัดตึมซัดตึมแบบนี้นะครับ ซึ่งคาดว่ากองทัพอิสราเอลน่าจะสำรวจก่อนแล้วนะครับว่าไม่มีตัวประกันอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าว จึงนำมาสู่การเข้าไปลอบวางระเบิดในเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านั้น และนำมาสู่การจุดชนวนระเบิดทำให้ระเบิดเสียหายยาวทั้งอุโมงค์ใต้ดินเลยนะครับจนทำให้ไฟลุกบริเวณที่เป็นเส้นอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้นะครับทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินฮามาสได้เรียบร้อยอย่างต่อเนื่องนะครับจนกว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะหายไปจากแผนที่โลก และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลโดยนายพลดาเนียลฮาการีนะครับโฆษกของกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าได้สามารถปลิดชีพผู้นำอาวุโสคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ชื่อนายอัดดาเบตนะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการอาวุโสของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกกำจัดโดยกองกำลังหน่วยคอมมานโดชาเยเตที่หนึ่งสามของกองทัพเรืออิสราเอลที่โรงพยาบาลชิฟาในเมืองกาซาเมื่อเช้าวันนี้นะครับ โดยทาเบตนั้นเป็นหัวหน้าฝ่ายเสบียงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและได้รับการพิจารณาให้เป็นหนึ่งในสิบผู้บัญชาการทหารอาวุโสที่สุดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสตามการระบุของนายพลดาเนียลฮาการี และเขากล่าวว่านายทาเบตถูกหน่วยคอมมานโดของกองทัพอิสราเอลและกองกำลังอื่นๆร่วมกันสังหารนะครับในขณะพยายามหลบหนีพร้อมกับเจ้าหน้าที่อีกสองคนที่เข้าไปในบริเวณโรงพยาบาลนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสงานนี้ทั้งหมดอย่างน้อยสามคนถูกกองทัพอิสราเอลปลิดชีพไปนะครับเนื่องจากมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับก็ถูกกองทัพอิสราเอลปลิดชีพดับสยองในโรงพยาบาลอันชิฟาต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองเปล่าผู้บัญชาการฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์สารภาพของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกกองทัพอิสราเอลจับกุมตัวได้นะครับซึ่งเป็นพันธมิตรของฮามาสนะครับพี่น้องที่จับได้ในคลิปนี้ที่เป็นกลุ่มชาวอิสลามที่อยู่ในกลุ่มยิฮาดอิสลามปาเลสไตน์นะครับที่ดูเหมือนจะสารภาพว่าได้ข่มขืนผู้หญิงชาวปาเลสไตน์ในเขตคิบบูตนะครับทางตอนใต้ของประเทศอิสราเอลระหว่างการโจมตีสังหารหมู่อย่างโหดร้ายป่าเถื่อนของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับโดยเขาคนนี้ชื่อนายมานากาเซนะครับผู้ก่อการร้ายยิฮาดอิสลามถูกกองทัพอิสราเอลจับกุมตัวนะครับเมื่อต้นเดือนนี้ที่เมืองคานยูนิสโดยกล่าวว่าเขาเป็นสมาชิกกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มยิฮาดอิสลามนะครับในการสอบสวนที่ดำเนินการโดยหน่วยห้าศูนย์สี่ของกองทัพอิสราเอลนะครับนายกัสเซมถูกถามว่าเขาทำอะไรเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาซึ่งเขาให้คำตอบโดยละเอียดนะครับว่า เขาเข้าไปในอิสราเอลผ่านช่องโหว่ในรั้วชายแดนฉนวนกาซาระหว่างเมืองอันฟูคาลิวและคูซาอาในพื้นที่คานยูนิสพร้อมด้วยปืนพกหนึ่งกระบอกและระเบิดสองลูกนะครับและเขาบอกว่าเมื่อไปถึงที่เมืองคิบบูตที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับเขาก็เข้าไปในย่านที่ใกล้ที่สุดซึ่งเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ตกใจมากแล้วก็บอกว่าฉันอุ้มเธอโยนลงบนโซฟากัสเซนบอกกับผู้สอบถามนะครับโดยนึกถึงรายละเอียดว่าเธอหน้าตาเป็นอย่างไรและสวมชุดอะไรด้วยนะครับที่กาเซมระบุไว้และเขาบอกว่าปีศาจเข้าครอบงำผมผมวางเธอลงและเริ่มเปลื้องผ้าเธอและข่มขืนเธอถึงแม้ว่าเธอจะร้องไห้นะครับและกาเซมบอกเพิ่มเติมว่าเขาถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังและตัดสินใจกลับไปที่ฉนวนกาซาจากนั้นเขาก็ยิงชายอิสราเอลคนหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้เขาก็เป็นคำสารภาพคร่าวๆนะครับที่สมาชิกยิฮาดอิสลามที่เป็นพันธมิตรกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่สร้างความโหดร้ายป่าเถื่อนต่อชาวอิสราเอลแบบนี้นะครับไม่สมควรให้อภัยอย่างยิ่งนะครับสงสารชาวอิสราเอลมากๆที่ถูกทำร้ายแบบนี้นะครับไม่น่าสมควรให้อภัยมากๆเลยก็สมควรนะครับที่กองทัพอิสราเอลจะตามมากำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้สิ้นซากต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากๆครับ